สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น Kirito ตามสัญญานะครับจากคลิปที่แล้วที่เราเพิ่งสุ่ม skin ไปนะครับ แล้วประเด็นคือผมเล่นไม่เป็นผมเพิ่งจะมาหัดเล่นนะครับแล้วก็ไม่มีคนเล่นป่าผมเลยกดป่าไปเลยวัดใจไปเลยนะครับ เรามาดูกันว่าผมจะเล่นรอดหรือเปล่านะครับตาม step มั่วๆซั่วๆนะครับ แล้วก็มาเริ่มที่ red กันก่อนเลยนะครับ โอเค มันฟาร์มช้าน่าดูเลยผมไม่คิดว่ามันจะฟาร์มช้าขนาดนี้นะ ผมหยิบ rune คีมาไง แวะขโมย creep กลางสักนิดนึงนะครับ และดันมาสุดยอดครับ เราต้องรีบฟาร์มแล้วเพราะว่าเราฟาร์มช้ามากๆ เอฟเฟกต์ skin มันผมชอบมากเลยนะ คือมันตอนนี้มันยังฟันธรรมดาอยู่แต่ถ้าเปิด ulti อ่ะมันจะมีปีกแล้วก็จะฟันอลังการมากนะครับผมชอบมากๆบอกเลย โดนใจ
人間なんて
แต่เอาจริงๆนะตานี้เหมือนผมมาโยนเกมยังไงไม่รู้ ผมเล่นไม่เป็นเลยนะไอตัวเนี้ย <laughs> ผมเพิ่งจะมาหัดเล่นเนี่ยแหละเพราะซื้อ skin มาเนี่ยแหละ จะเล่นรอดหรือเปล่าปะผมเล่นรอบแรกก็ป่าเลยอะ
人間の一番強い力だ。
ยังไงเพื่อนเข้าหรือเปล่า
どんな秘奥義よりも強い。
เฮ้ยเอาวะรอเพื่อนเข้าแล้วครับเราจะเข้าทีหลัง เข้าไปผมว่าผมไม่น่ารอด ซุ่มเนี่ย มาสิกระโดดมาเลยไม่ต้องกลัวกระโดดลงมา
相手の魂にまで届く。
ซูเปอร์แมนเปิดป่าซะ ไม่มี หนีไปไว้ไวงั้นเราเอามังกรแล้วกันไม่มีใครอยู่แบบนี้ ชิวๆไปครับ ผมมั่นใจว่า ทีมของผมโหดมากน่าจะแบกผมได้อยู่ โอเคสวย เราได้มังกรตัวแรกมาแล้ว
俺が今ここにいる理由だから。
เราก็กลับไปฟาร์มต่อนะครับทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ ด้วงยังไงครับจังหวะนี้ เกาะแล้ว โอ้โหด้วงมันยังบินอยู่เลยผมเกาะผิดจังหวะไปหน่อย น่าเสียดายเมื่อกี้ ถอยเลยเพื่อน แล้วเราเข้าป่า ตามเดิมนะ นี่ทุกคนพอเปิด ulti แล้ว skill มันจะสวยมาก นี่ผ่านมา3 นาทีแล้วผมยังไม่ได้สัก kill เลย ฟาร์มช้าเกินผมคิดผิดนะเนี่ยเอามาป่า เอาละซาต้ากำลังเดินมากลางครับจังหวะนี้ ขอเก็บ stack แป๊บ อุ้ย หนีอย่างไว น่าเสียดายน่าเสียดาย ยังไม่ได้สัก kill เลย000เหมือนไม่ได้ทำอะไรในเกมเนี่ยผมฟาร์มอย่างเดียว เราขึ้นไปบวกข้างบนดีกว่า ลงไป โอ้อย่างเยอะข้างบนเฮ้ย red เฮ้ยเราขโมย red ได้ทุกคน โอเคซาต้าไล่ด้วงไปแล้ว เราน่าจะขโมยได้แบบชิวๆ <laughs> ไปสุมอยู่ในป้อมกันหมดเลย งั้นขอ red แหละนะ สวยครับ มังกรต่อเลยเพื่อน ไม่นะกลาง เราข้ามมาได้ปะเนี่ยเฮ้ยได้นะ ด้วงพุ่งไปโอ้โห โอ้ยผมพลาดมากทุกคนรอบเนี้ย โอ้พลาดจัดๆเลยอันนี้คือผมโยนจริงๆโยนจังๆรู้สึกว่าไม่ได้แล้วผมต้องตั้งใจเล่นละ โอ้ข้างบนเต็มเลยเดี๋ยวมันต้องโดนเราฆ่าให้หมดบอกเลย เจอพลังเทพทู <laughs> โอเคมังกรต่อแบบเนียนๆเราต้องเกิดเราต้องเกิด มาเลยเพื่อนไม่มีคนอยู่หรอก นั่นแหละ โอเคสวยงาม ป้อมกลางได้เปล่า ข้างล่างเยอะเราต้องบวกแล้วจังหวะนี้ มาเลยเพื่อน ฆ่ามัน โอ้ซูเปอร์แมนไม่นะ เรียบร้อย นี่ล็อกโอ้ไม่โดน โอ้โห โอ้มันยังมี ulti แล้วผมเข้าตามมันไปในป้อมนี่ไม่รอดนะเนี่ยเมื่อกี้ โอ้ผมทำอะไรไม่ได้เลยทุกคน เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ยไออาเรนป่าเนี่ย ต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์มากๆอ่ะ ผมเล่นผมว่าไม่ work นะสำหรับผมอ่ะไม่รู้คนอื่นคิดไงผมว่าผมไม่ work อ่ะ มันฟาร์มช้านะ ว่าไป off น่าจะ work สุด off คือสบายๆเลยอ่ะ มาเพื่อนโจมตีโจมตีมันอยู่บนเยอะมาก เปิดเลยสวย โอ้โหสวย ล็อกแล้วล็อกแล้ว เอาชิบหายตายหมด เอายังไงเอลซูยังไง โอ้โหนิดเดียว ไอเซนก้ามันรอดได้ยังไงวะนะ ถือว่าไม่ได้แย่เท่าไหร่4-10 เอง <laughs> มาแล้วมาแล้ว มาสิ ล็อกเลยละกันไม่รอดบอกเลยด้วง เฮ้ยเฮ้ย ผมเกือบตายโอ้โห บินชุดเดียวเลือดแต่แค่นี้ แรงจริงๆเราเริ่มเกมนำแล้วนะ เกมนำขึ้นมานิดนึง เฮ้ยเรากำลังไปเพื่อนรอก่อน โอ้โหไม่น่ากดเลยจริงๆเฮ้ย ยังไงยังไงยังไงมาสิมาสิ นี่ผมเพิ่งไปเติมเลือดมาเนี่ยเราทุกคนดูสภาพเลือดผมดิโอ้โห เพิ่งจะออกมา ดักซุ่มสักแป๊บหนึ่ง มาดิด้วยมาดิมาดิบอกเลยไม่รอดจังหวะนี้ไม่รอดไม่รอด โดนฟันเต็มๆโอ้ยถอยดีกว่า เยอะเยอะ เฮ้ย มาดิ โอ้โหไม่ได้คิวอีกแล้ว เราขอคิวบ้าง ระหว่างนี้ดันคีปดีกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผมยังไม่ชินกับตัวนี้เลยนะมันยังเล่นยากๆอยู่เลยสำหรับผมอะ เรามารวมกันดีกว่าเพื่อนมาเลยมาเลย ซุ่มกลางดีกว่า อุ้ยเอเซนก้าวะ ขอเลยละกันฆ่ามัน มาดิ พลังแห่งเทพทูพลังแห่งเทพทูมา มาเราต้องรอดเราต้องรอดเราต้องรอดมาฟัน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 เป็นไงเป็นไงเป็นไงโอ้โห ยังมัน ได้2ตัวนะครับ โอ้โหแล้วเลือดเหลือขีดเดียวสมกับเป็นเทพทู เหมือนในภาคหนึ่งเลยนะครับที่ มันสู้กับบอสแล้วเลือดเหลือขีดเดียวเกือบตายอ่ะ หล่อเท่เกิน ด้านล่างเลยเพื่อนด้านล่างเลย
俺たちがこうすれば生身の人間
มีคนหัวร้อน1 EA นะครับผม
そんな絶対のゼロに
ป้อมได้ป้อมได้ ได้แล้วได้แล้ว ยังไงครับ ด้วงมาล็อกปึ๊บ ฟันฟันโอ้โหไม่น่ารอดทุกคน อะไรเนี่ย กดใครมา นั่นสิ น่าจะแค้นน่าดู โอ้โหข้างบนบวกกันยับเลยอะ กำลังไปเพื่อนเรากำลังไป ขอเคลียร์คลิปก่อน คงไม่ต้องแล้วแหละดูทรง โอ้โห <laughs> ฝั่งเราก็เถื่อนไม่แพ้กันฆ่ายับยับเลยเฮ้ยด้วง มาดิ เอา กดผิดประกอบซุปเฉยเลย มั่วซั่วหมดแล้วทุกคน ไวโอมาดิไวโอไวโอยังไงโอ้โห โอ้ยทุกคนอย่าไปทำตามนะครับนี้อันนี้คือโยนเกมนะครับ นี่คือเข้ามั่วซั่วมาก มันลนอะไม่รู้จะทำไงดีตัวนี้ ผมเพิ่งจะเคยเล่น sorry เพื่อน เราเล่นไม่เก่ง มาแล้วมาแล้ว โดนฆ่าแน่พวกนี้ ของเราเริ่มฟูแล้วมา ก่อนอื่นเคลียร์คีปก่อน <laughs> โอ้โหฟันคีปอย่างนาน ผมคงใส่รูนผิดจริงๆแหละ โอ้ มี Dark Blessing ด้วย
それだけが、抗うことだけが
เอายังไงดีทุกคน
理由だからだ。
เราจะทำยังไงกันต่อดี ต้องซุ่มสินะ เราดันบนได้นะเพื่อน
愛と悲しみ。
ไปเอา dark ไปเราดันบนเอง
俺はそう信じる。
ว่าไหลเล่นยาก มีคนมากันนะ สวยเราได้ dark แล้ว เอาด้วง อุ้ยตายไปเนี่ย อุ้ย เกือบไม่รอด โอ้โห ไม่นึกว่ามันจะซุ่มอยู่ในป่าอย่างนั้นน่ะ ถอยเลยครับถอยเลยถอยเลยถอยด่วน อยู่ในป่าเพื่อน เราซูเปอร์แมนเข้าแล้วยังไงครับ บวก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  บวกบวก เกาะแล้วเกาะแล้ว มามา <laughs> มา โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตาย ได้ตัวหนึ่ง โอ้ ซูเปอร์แมนโดนเก็บไปแล้ว ผมกลับมาเติมเลือดรอบที่1,800,000แล้วมั้งเนี่ย <laughs> เดินกลับบ้านบ่อยชิบหายเล่นตัวนี้ ตอนนี้เราก็มานั่งซุ่มอยู่ในพุ่มมาแล้ว ตายบอกเลยตาย <laughs> โอ้ยโดนลุม น่าสงสารนะอุ้ยดวงตายสวยครับ ยังไงจังหวะนี้ ซูเปอร์แมนยังไงตาบินออกมา ล็อกล็อก ปึ๊บตาย สวยครับ แล้วเราก็เลือดอยู่แค่นี้เหมือนเดิม ไม่ได้ทำอะไรเลย สุดยอดจริงๆ เคลียร์คีปแล้วกันทำอะไรไม่ได้ ได้ไม่เป็นนะ
這いつくばって死ぬか、剣を握って死ぬ。
มันตันจริงทุกคนรอบนี้คือไม่รู้จะเล่นไงอ่ะ ต้องฝึกเรื่อยๆนะตัวนี้ผมว่าเล่นยากพอสมควรเลยอ่ะ โจมตีโจมตี เอลด้วงเกาะครับจังหวะนี้เกาะล็อก ตาย ล็อกอีกรอบนึงตาย สวย เด็กต้าเด็กต้าโอ้โหมีอันติ ฟันฟันพลังแห่งเทพทูพลังแห่งเทพทูโอ้สวย ไปโอ โอเค สุดยอดครับ แล้วเราก็เลือดโลเหมือนเดิมนะ <laughs> โอ้ซาต้าซาต้าดันมาเพื่อนดันมา โอเคสุดยอด จบได้เนี่ย โอเคเสียก็เกิด ก็เอาเคียวก่อน เราจบได้เราจบได้เพื่อน อย่างน้อยขอสามป้อมขอสามป้อมได้ไหม โอ้ยคีป มาตายเลยตอนนี้ ปล่อยหน้าที่ให้ซูเปอร์แมนดันจบไปเลย สวย นั่นแหละ ดันไปดันไป โอเค ตึงชิบหายเลย น่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่น Kirito ป่าแบบงงๆ เอ้า แล้ว MVP เฉย <laughs> อะไรครับเนี่ย ความเสียหาย 18% MVP ได้ไงอ่ะ งง <laughs> อย่างปั่นทุกคน เลยนะเนี่ย จริงๆ